แวมไพร์ปะทะผีปอบ ครั้งหนึ่งในโลกที่เต็มไปด้วยความมืดและความลึกลับมีสิ่งมีชีวิตสองประเภทที่อยู่ร่วมกัน แวมไพร์และผีปอบแวมไพร์เป็นที่รู้จักจากความสง่างามและความงามแต่พวกเขาเป็นนักล่าที่โหดเหี้ยมที่กินเลือดของหญิงสาวเท่านั้นในทางกลับกันผีปอบเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและน่ากลัวที่กินทุกอย่างที่พวกมันจับได้ คืนหนึ่งแวมไพร์ออกเดินด้อมๆมองๆเพื่อค้นหาเหยื่อรายต่อไปมันถูกดึงดูด ไปยังหญิงสาวที่เดินอยู่คนเดียว ในความมืดแวมไพร์สัมผัสได้ถึงความกลัวและความเปราะบางของเธอ และมันรู้ว่าเธอจะเป็นเป้าหมายอย่างง่ายดายแต่เมื่อแวมไพร์เข้ามาใกล้เธอมันก็ตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างแตกต่างออกไปเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้เธอมีพละกำลังและความดุร้ายของผีปอบและเธอจะไม่ยอมเป็นเหยื่อง่ายๆ สิ่งมีชีวิตทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยแวมไพร์ใช้ความเร็วและความว่องไวในการหลบการโจมตีของผีปอบแต่ผีปอบก็ไม่ลดละและมันยังคงไล่ตามแวมไพร์ด้วยกรงเล็บ และฟันอันแหลมคมของมันแวมไพร์รู้ว่ามันกำลังมีปัญหาแต่มันก็ไม่ยอมถอยมันไม่เคยเจอศัตรูแบบนี้มาก่อน และมันตั้งใจแน่วแน่ที่จะเอาชนะให้ได้ หลังจากการต่อสู้ที่เข้มข้นและยาวนาน ในที่สุดแวมไพร์ก็ล้มลงกับพื้นอ่อนแรง และพ่ายแพ้ผีปอบกินเลือดจนหมด เหลือแต่เปลือกเปล่าๆผีปอบชนะการต่อสู้ และพิสูจน์แล้วว่าไม่ควรประมาท ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแวมไพร์ก็รู้ว่าจะต้องอยู่ห่างจากผีปอบพวกเขาได้เรียนรู้ว่า แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่ดูธรรมดาที่สุดก็สามารถกลายเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามได้และผีปอบพวกเขายังคงเดินเตร่ไปตามถนนที่มืดมิด เพื่อรออาหารมื้อต่อไป เพราะในโลกแห่งความมืดและความลึกลับนี้มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่รอดชีวิต